ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชม
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีป้านาด
นะครับ
สวัสดีเอฟ
ด้วยนะคะ
ซี ทุกทุกท่านสวัสดี
สวัสดี
นะครับ
มากเลยนะครับสวัสดี
เอฟ ซีทั้งสามช่องค่ะ
สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกๆท่านวันนี้
ทุกท่านทุกคนนะครับผม
บรรยากาศ กำลังคุลีคุลนอยู่
อืม
ซึ่งอะอีหยังก่อน
กุลีกุจอ
เออกิรีกีจอ
อืม
เออก็อย่างนั้นแหละ
อืม
คือที่เห็นเนี่ยคือคืออยู่บนบนทงเฮียนผม
บนบ้าน
เอาอยู่บนบ้านนะครับ
บนบ้านอยู่บนบ้าน
อยู่บนบ้านนะครับ อ่าพออยู่บนบ้านปุ๊บ คือสร้างเขากำลังท่าท่าทรงท่าสีมากระป๋องทรงกระป๋องสี
ค่ะ
อ่าเขากำลังทาทรงทาสีกำลังทำบ้านยังไม่เสร็จนะครับเดี๋ยววันไหนทำบ้านเสร็จเนี่ย ผมจะรีวิวให้ดู เนาะเพราะฉะนั้นเป็นไงเฮี้ยนเฮี้ยนเฮี้ยนนมอามไปเลย
อืม โอ้
ฮะ
งามอยู่
งามจังไหนเจ้าว่า
งามอยู่ทรงมัน
ก็เห็นแต่หลังคาอย่างเดียว
อืม
<laughs> นะครับไม่หรอกครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะมารีวิวให้เบิ่งว่า เฮี้ยนหลังของผมที่ผมเฮ็ดมาเนี่ย จังสี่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 ที่สร้างบันไดมาเฮ็ด อ่าเดี๋ยวกระเทศ ให้สร้างคนน้ำนะครับท่านผู้ชมเนาะเออผู้ใดหาผู้ใดอยากติดต่ออยากคิดเฮี้ยนน้องสิเนาะ
แม่น
อ่ะนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้ เออ จะจะไม่ได้ฝันบ่
บ่ได้ฝัน
ไม่ได้ฝัน เมื่อนี้ที่มาถามเรื่อง เป็นหยังไฟน่ะคือบ่เห็นออกคลิปโดนแล้ว
อืม
เพิ่นกลับไปเรื่อยเปื่อยอยู่ของเพิ่น บางทีกลับไปเฮ็ดวาว
อืม
บางทีก็ไปหาน้องอยู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่ง บางทีก็ ขี่รถแต่ละมือก็โตเสไปละหาหมู่พวกผู้ยังละ
ตั้งเที่ยก็ไป เล่นน้ำปูขุนหาญ
อืม เออ
เออ
ล่างเทียก็ไปไปอยู่ของคุณมะ
แม่น
เอาได้ยินว่าไปเหรียญน้ำปูนหันได้ยินว่าไปติดสาวบ่เรื่องไหน เจ้าสารภาพมาดูดี
ไอ้ว่าเลยไปเล่นน้ำปูขุนหาญก็ไปเห็นสาวแม่ห้างอยู่
ฮะ เจ้า เฮ้ยแม่นบ่ล่ะเฮ้ยแม่นบ่ล่ะเจ้า
สาวแม่ห้างสาวแม่ห้าง
แม่ห้างบ่ เป็นหยังเขาก็เอิ้น
บ่แม่นแม่ห้างแม่ใหม่คักๆนี่แหล้ว
อ่าโถ
เอาเถอะแต่
เป็นหยังเขาคือเอิ้นที่มาที่ไปเนี่ยเขาก็เอิ้นเป็นหยังคือเอิ้นว่าสาวแม่ห้าง เอาแม่ห้างแต่ก่อนเข้ามาแม่ห้างนี่
แม่ห้าง
ไปวางไหน
แม่ห้างนี่คือผัวป๋า นี่แม่ใหม่เด้ผัวตายเด้นี่ แม่ใหม่
เอา เจ้าว่าผิด ผัวป๋าแต่บ่แมน ต่อแต่บอกว่าเมียป๋า
แม่น
เป็นหยังบ่ดีเอ้า
เจ้าไผป๋าไผแล้วว่าหัน
ป๋าเนี่ยขอยก็เป็นป๋านะเอาเขาไม่ผัวอยู่วะ <laughs> ก็เป็นกีดิเออที่บอกผัวป๋าผัวป๋าโอ้ยบ่แม่นดิ เออเขาจะว่านี่เออแต่ที่นี่อันใดต่อเราเข้ามาเมียใหม่ดิ
บ้านนี่เขากับ
เดี๋ยวเอาเคลียร์กันเข้ามาเมียใหม่ซะก่อน
คำว่าแม่ใหม่
อ่า
แม่หม้ายก็อยู่ผู้เดียวคักๆนี่แหล้ว
เอ้าแล้วแล้วคนที่เขายังไม่แต่งงานแต่งงานเขาอยู่ผู้เดียวบ่บ่คือบ่คือมันนี่บ่มีใครทำเก่าบ่เขาที่เอิ้นว่ามันสาวใหม่บ่
แม่ แม่แม่หมายนี่คือผัวไปไส
ผัวเขาหนีแล้ว
โหนี่แล้ว
เออ
นี่คือนะแม่ไม้
นี่แหละเขาเอิ้นแม่หม้าย
แล้ว แล้วเมื่อกี้ก็แม่ไอแม่ห่างผัวป๋า
แม่หมายผัวตาย
แม่หม้าย
เออแม่ไม้ก็ว่าผัวที่ล่วงลับไปแล้ว
แม่แม่ ผัวล่วงลับไปแล้ว
เออ ก็ก็
บาดนี้ บาดนี้ ที่จริงนั่นมันมันว่าตามหลักคำศัพท์ผัวแล้ว
แต่ว่า
ผัวตายไปแล้วลูก
ก็ไม่อยากให้เมียเป็นแม่ไม้หรอก
แม่น
เพราะว่ายังพอดีล่วงลับไปว่าได้แล้ว
อืม
เออเออมาวิคิดนักเลย
อืม
เฮ้ยคิดนัก เอามาเข้าสู่เรื่องกันเลยนะครับกับพ่อใหญ่นาดเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
ซึ่งบางคน เอฟ ซี ว่าโอ้ยหนุ่มอาร์มทำไมไม่เห็นตาลุงนาฏเลยทำไมไม่ถ่ายตาลุงนาฏตั้งแต่ปู่ทงปู่ทวด มาหลายต่อหลายงวดแล้วแต่ตานาฏเนี่ยก็ไปไปมามานานๆจะมาหาผมครั้งทีดิ
อืม
คือบางทีก็มาบ้างไม่ได้มาบ้างแต่บางทีก็ไปอยู่ที่ปูนหาร
อืม
อ่าของตานาฏนะเพราะว่าตานาฏก็จะรู้ว่าผมทำบ้านอยู่อ่า
ทำบ้านยังไม่เสร็จก็เลยไม่ไม่ค่อยมาหา
ยังไม่เสร็จ ไม่ค่อยได้มาหาแต่ถ้าวันไหน ปัจจัย ซึ่งมันมันค่อนแล้วอ่ะซึ่งซึ่งมันค่อนแล้วมันก็มีส่วนนะที่จะมานะ
อืม ใช่
มันแห้งทั้ง
เดี๋ยวนี้มัน
มันแห่งถัง
มันมันใกล้จะเสร็จแล้วก็เลยมา
อ๋อก็เสร็จแล้วก็เลยมา
บ้านใกล้ใกล้จะเสร็จแล้วเหลือไม่เยอะ
ครับ ครับผม
อืมเหลือนิดเดียว
นะครับ
ก็เลยมา
แต่บ้านก็จะเสร็จแล้วเหลือไม่เยอะก็จริง แต่คนทำงานผมเนี่ยเติมเยอะ อ้าว
อืม
เติมน้ำ
ฮะ
เติมน้ำบ่
เติมน้ำรู้
อืม
ฮ้อนเด้อากาศร้อน
ไอ้ไอ้ช่างมันจบครับ
อากาศร้อน
เติมเยอะหรือเปล่าครับเติมน้ำด้วย
นิดนึงครับ
อ๋อนิดนึง <laughs> กับช่างม่องเนาะนี่กำลังทาสีอยู่หลังกล้องอยู่ทาสีตามรั้วบ้านตามรั้วราวระแดงนี่แหละ
แต่ว่าแปลก
อืม
สร้างบ้านหนุ่มอามเฮ็ดเวียกยามกลางวันก็เบิดวันยามคืนก็เบิดคืน
ฮะ เอาสีเด้อขอจะบอกสู้ฟังอันนี้นอกเรื่องเนี่ยที่บอกสู้ฟังเด้อ อ่าสร้างบ้านข่อยแหละกับเป็นสร้างในทีมงานนี่แหละที่เพิ่นมาที่ที่นี่อย่างนี้แหละ เพิ่นกะ มาที่นี่ ฉาบปูน ข่อยก็เคยเห็นนะเขาฉาบกลางเว้นเนาะ
แม่น
อันนี้ฉาบกลางคืนยันสอดแจ้งเจ้าเคยเห็นบ่ ฉาบปูนสอดแจ้ง
อืม
มาที่นี่ มาขึ้น กระท่าสีบันไดปะ
อืม
กระท่าสีบันไดจนสอดแจ้ง
อืม
อืม
ไม่ได้สอดแจ้งขึ้นเดียวดิสามขึ้นติดต่อกันสวดรวดเลย
อืม
อืม
เออ
เพิ่นว่ายามเว็นมันร้อนบ่รึจั่งใด
หืม
อืม
ยามเว็นมันร้อนมันเฮ็ดเวียกบ่ได้บ่
ย่างกลางเว้นเนี่ยของตายครับ
ยามวันมันร้อน
ยามเว็นเพิ่นนอน
นั่นเป็นคนนอนซื้อดอกหยอกเล่นหยอกเล่นเออยังเป็นยังเป็นนอน
อืม
อืม
เออแต่ที่กลางคืนคือกลับมาเห็นกันเพราะนั้นกลางเว้นมันฮอนเขาเลยเห็นกลางคืนกัน
เอออากาศอากาศมันเย็นดี
เพราะว่าอ่า แต่กลางคืนนี่เขาไม่ได้เห็นเป็นเป็นแบบไอ้นี่ดอกเสียงดังหรอกกับพ่อแบบถ้าเงียบๆแน่นี่ทีนะครับผมเนาะอ้าวเขาเรื่องพอที่นี่เนี่ยนาด
แม่น
ที่มาบอกงวดที่แล้วนี่บอกว่าถือ บ่เข่าเด้อ
อืมบ่เข้าแม่นแม่นบ่เข้า
อ่าบ่เข่า อันนี้ยอมรับนะว่าเลขพ่อนาฏไม่เข้า
ค่ะ
แต่ได้ยินข่าวว่างวดนี้แหละเพิ่นสิแก้มือไหม
อืม
งวดนี้เป็นไงนะมีที่มาที่ไปบ่เลขตัวนี้ที่บอก เอฟ ซี ตัวใด
คัน
ที่มาที่ไปมัน
คันข่อยถามเจ้าตัวนี้
อืม
ข่อยย้ำเป็ดหาเตียเจ้าทายถ้ำออกไปแล้วไหม
อืม
อืม ค่อยค่อยตัดต่อเด้อ
บ่ได้ตัดต่อแล้วใส่ได้แล้ว
ไล่สดบ่นี่ตัวนี้
เออบ่ได้ตัดต่อเด้ตัดต่อบ่ได้เด้พอนุ่มอาร์มเนี่ยเทสคลิปอยู่บ่ตัดต่อเด้
บ่
ใส่อย่างเดียวเด้นะครับผม
อืม
ก็คือเจ้าเว้าตามความจริงเลย
อืม
ที่เจ้าได้เลขตัวนี้มาแบบใดแบบใด
เออ
เออเออถ้าตัดต่อนี่ตลกนี่ข่อยตัดต่ออยู่
อ๋อ ย่านย่านเจ้าทายถ้ำออกไปแล้วซั่นเด้ก็ก็สิว่าถาม
เฮ็ดคลิปตลก เอ้า นี่เด็กกับทายทำอยู่ดีเด้
นั่นล่ะย่านเจ้าทายถ้ำไปแล้ว
ก็ไอ้แค่ตัวเลขเจ้าที่เป็นหยัง
อืมจังหวาน
บ่ต้องไปปิดบัง
แล้วมันเป็นหยังคือต้องคือต้องต้อง
ย่านมันซ้ำกันซั่นดอก
เออบ่เป็นหยัง
ซ้ำกันกับผู้ใดอย่าบอกได้ซ้ำกันก็พอรวย
ซ้ำกัน ซ้ำซ้ำกันกับเลข เลขทายถ้ำออกไปแล้วซั่นดอก
ก็คือ
ก็สิว่า
คือ บอกเจ้ามีแต่ไหนเจ้าก็เอาออกมาตามนั้นมันสิ
เจ้าบอกมาเลย
อืม
ไปตรงหรือบ่ตรง
บ่จะคอยเอาบ่หามเอาเลขพอรวยนะหรือไหน
เลขพอรวยตั้งหาก
เจ้าเรื่องต่างหาก
บ่คนละคนละส่วนกัน
เอา มันบ่ซ้ำเพราะว่าเลขเลขพอรวยกับเป็นเลขหนึ่งหกกับแปดสี่เนาะท่านผู้ชม ก็คือว่าให้พญานาคนี่ เอาเลขเจ้าเลยที่เจ้าได้มาตอนไหนเจ้าฝันบ่หรือบ่ฝันบอก เอฟ ซี ไปเลยโดยตรงเลยที่ได้ฮู้ว่า
ตามความเป็นจริงนั่นล่ะ
แต่ว่ามันสิเข้าบ่เข้าก็แล้วแต่เนาะ
กับกับก็คือเฮาบอกแหมก็คือเฮาบอกคือว่าบ่ว่าที่เขาบ่เขาก็แล้วแต่ท่านผู้ชมแค่ว่าเฮาบอกเป็นแนวทาง
แม่นค่ะ
ซึ่งเราบอกเป็นแนวทางบ่ได้มีผู้ใดว่าที่บอกว่าที่เขาหรือว่าเขาแต่กี้เจ้าก็ยังบอกเขา
ตะกี้มันก็
ก็แค่ว่าบ่เขานี่ คือเฮาบ่ฮู้ว่าเหตุการณ์ลงหน้ามันสิออกอีหยังเฮาบ่ฮู้
แม่นคันมีมีลูกกอกมาซ้ำใส่หูถุงว่าถุงว่ามันก็คักโพดแล้ว
เออ แม่นบ่ แม่น
อืม
เอ้าก็จะเหตุการณ์ลงหน้ามาล่ะคือเขาบ่ฮู้
อืม แม่นแม่น
สิฮู้ที่ว่างวดหน้าหาเจ้าได้ ถือรางวัลหาเจ้าได้เมียจังซี่นี่
อืม
แม่นบ่ล่ะ
เออ
<laughs> หาได้สาวแม่มงแม่หมายจังซี่นี่เห็นบ่
อืมอืม
เอางวดนี้นี่ที่ข้อยสิถามเจ้าเนี่ยก็คือว่า เจ้าฝันบ่หรือบ่ฝันหรือว่ามีอิหยังมากระสบกระซิบบ่หรือคล้ายๆไปว่า
ได้ได้มาแตะพุ่นแหละ
แต่ทางไหน
ได้มาแตะน้ำปูขุนหาญ
ทางพุ่นน่ะ
แม่น
เจ้าไปขอเองเลยเนาะ
เลขตัวนี้เขาขอแต่ว่า ถามถามความเข้าใจ รายละเอียดแล้วคือบ่ได้ถ่ายทำออกไปมันบ่เลขเจ็ด เก้าสาม
เจ็ดเก้าสาม
ถ่ายทำออกไปไป
ยังบ่มีเนาะ กับบ่ฮู้คือกันแต่ว่าเพราะว่าผมก็ไปขอหลายที่
คนเมืองกิบ คนเมืองกิบก็ได้หรอว่า
อืม
เราก็ อีกสองตัวสองตัว มันเป็นเลข สี่หกเลขหางประทัดเขาเจ้าเด้
สี่หกอันนี้มันเป็นเลขเจ้าหรือเป็นเลขผู้อื่นเขา
เป็นเลขผู้อื่นเขามาเลิกไปกับมะเขาไปเขาไป
มักว่าว่าไง อันนี้บ่แม่นเลขพอนาที่เพิ่นได้หันได้นี่เนี่ยแค่เป็นเป็นเลขชอบ
เลขชอบ
ของผู้อื่นแล้วก็มาบอกให้ฟูสู้ท่านผู้ชมฟังกัน
เพิ่นมักเพิ่นมักในใจครับ
นะครับแม่นบ่
แม่น
ก็คือตัวนี้บ่เป็นเลขเจ้าคือเป็นเลขผู้อื่นเขาแต่ว่ามักในใจเขา
เลขผู้อื่นเขาแต่มักเนี่ยมักของเขาเลยเลยมาถ่ายคลิปออก
ก็เลยว่า คิดได้ก็เลยออกออกอากาศไปซื้อ
แม่น
<coughs> โอเคนะครับท่านผู้ชมเพราะว่ากับเพิ่นเพิ่นมักเจ็ดเก้าสาม
เจ็ดเก้าสาม
กับสี่หก
กับสี่หกครับท่านผู้ชม
กับบ่แน่ครับ ห้าเลขที่เพิ่นมักเนี่ยอาจจะเขาตากรรมการกันเลยดิอ่ากับบ่แน่เนาะพอยากยากหน่อยท่านผู้ชมคือเราก็มาถ่ายทำคลิปให้ดูว่าเกี่ยวกับพ่อนาฏเกี่ยวกับลุงนาฏเนาะที่
ค่ะ
อย่างน้อยๆเนี่ยฉายาสามเก้าห้าเนาะ
อืมแม่นแม่น
เออคือก็คืออย่างน้อยเนี่ยเพิ่นเคยบอกตรงๆ ที เอฟ ซี เพิ่นได้โชคได้ลาภหรือปลดหนี้ปลดสินกันไปหลายคนแล้วก็ถือว่าก็ย้อนเพิ่นกับเป็นช่วงอ่าคณะหนึ่งนะครับที่ได้ไปไอ้นี่เอามึงสิอ้วนอาหารยังเนี่ยตุ๊กตาตัวนี้
<laughs>
โอ้มันอ้วนอาหารไหม
เพิ่นบ่ฟังบ่ฟัง
อืม
ซ่าซ่าหอดตั๊กแตนเด้
เออ นะครับท่านผู้ชมนะครับก็ให้ดูไว้เป็นแนวทางเนาะแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ค่ะ
ก็อันนี้คือพอนาดบ่ได้ฝันพอนาดบ่ได้มีอีหยังแต่อย่างเลย
ครับ
บ่ได้มีจุดที่ว่าเอ้ยจิฝันบ่ได้จิยังไงจิไปเฮานะคือไปไปผู้ขุนหารแล้วไปพอเลขตัวนี้มักน้ำเขา
มัก มัก
ก็เลยเอามาบอกสู่ฟัง
ค่ะ
อ่าก็คือเป็นเป็นเลขผู้อื่นเขาที่เขาไปจุดได้
แมน
แล้วเลขเขามาทางนี้นี่เขากับมักน้ำเขาก็เลยว่าเจ๊ตาก็เลยเอามาบอกเอฟซีฟัง
แมน ก็เลยมาบอกให้ เอฟ ซี ฟัง
ช่วงนี้นี่บ่ได้ฝันบ่ได้หยังเล่นบ่
บ่ได้ฝันฝันแต่แนวอื่นเกี่ยวกันกับวาวกับหยังพุ่น
มิดอิงติง อืม โอ
คัน้ว่าฝันก็ได้บ่เกี่ยวกับเลข
อืมเอาแล้วลักษณะฝันวาวเนี่ยวางได้เนี่ย
ฝันวาวนี่เป็นลักษณะมีคนเหลาปีกวาวแล้วเสร็จมัดส่วนซ้ายส่วนขวามัดมาแล้วแต่ว่าท่านได้กางปีกออก
อืม ครับ
ก็ตีเป็นเลขก็ตีบ่เป็น
อืม
บานพ่อดีเพิ่นมื้อนั้นไปซื้อแห
อ่า
ฝันฝันจังซี่ล่ะซื้อแหแล้วย่ำแรงมามาตกย่ำค่ำมามาฝันเกี่ยวกับวาว
อืม
ซื้อแหกับบ้านพ้นดวน
อืม
แล้วก็เลยแล่นเข้าไปได้ยินเสียงบ้านใดนอมาหาปู่ขุนหาญก็เลยแล่นรถเข้าไป
อืม
ไปเข้าไปแล้วไปเห็นเลขตัววานี่ล่ะ
อืม
เลขตัววานี่จะสิเข้าบ่เข้าก็เลยบอกให้ เอฟ ซี ฟังนี่นะ
อืมก็บอกว่าฟังด้วย
นี่จังหวะ
ตัวไหน
เป็นตัวเทิงนั่นอยู่แผ่นเดียวกันตัวเทิงมันเป็นเจ็ดเก้าสาม
อืม
ตัวล่างเป็นสี่หก
แต่ก็ตัวเดียวกันที่เก่ากับกับเลขที่มากๆนี่
ตัว จังหวะ
ก็ตัวเดียวกันที่เก่า
อืมเจ็ดเก้าสามกับสี่หก
นะครับท่านผู้ชมเนาะ อ่าถือว่าเป็นเลขตัวเดียวกันเหมือนเดิมทั้งเลขชอบทั้งเลขวาวเพิ่นที่เพิ่นได้ฝันได้ซื้อกับบ่แน่ครับแบบนี้กฟังไว้เป็นแนวทางหรือเบิ่งไว้เป็นแนวทางนะครับก็หวังว่าคำคำนี้คงจะไม่สิ้นเปลืองอีกนะครับก็ดูไว้เป็นแนวทางเนาะแล้วก็ไม่อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้งมง่ายไม่อยากให้มา อ่าทุกสิ่งทุกอย่างเนาะไม่อยากให้มาอ่าให้มีสติในการรับชมรับฟังนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับท่านผู้ชมเด้ออ่ะมีอยู่แค่นี้ครับไม่มีอย่างแล้วเนาะ
ไปแล้ว
โอเคหมดแล้วครับผมท่านผู้ชม
หมดแล้วครับ
เนาะจากที่แล้ว
สิบเอ็ด
เอาว่าว่าวเฮ็ดขายดวงแค่หวาดว่าว
อ่า เออ
ว่าว
อ่ามีว่าวอะไรบ้าง
แสบตา
ที่เลือกพูดเรื่องว่าวเนี่ย
อ่า
อืม
หลวงสูงประมาณประมาณ หน้าผาก
สูงจากเส้น ประมาณร้อย
ประมาณสองเมตรกว่า
ฮะสองเมตร
สองเมตรกว่าได้
สองเมตรกว่ามันก็สูงกว่าเจ้า
ทำว่าวขาย
ไม่ใช่เมตร เมตรห้าสิบนี่ในเรานี่แหละ
อืม
อืมแต่สองเมตรมันมันสูงเกินไปแล้ว
อืม
เมตรห้าสิบได้
ว่าวนี่เขาเอิ้นว่าวอีหยัง
ว่าวจุฬา
อ๋อก็ว่าวอันไหนอีก
ว่าว
ว่าวอีแกกใช่ไหม
ว่าวว่าวจุฬานี่เขาเรียกว่าวอีแกก
อ๋อว่าวอีแกก
อืมว่าวอีหางมีว่าวว่าวอีหาง
อ่า
ว่าวอีหาง
ว่าวอีลุงอ่ะ
ว่าวว่าวอีหางก็มี
เออ
ว่าวอีเอ้าว่าวอีหางเขาเรียกว่าอะไรภาษาไทย
ภาษาไทยว่าวอีหางนี่ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าวอะไรก็ไม่รู้นะ
ว่าวว่าวนางหาง
เขาเรียกว่าวมนวิไลบ้านบ้านทางวน
อืม
บ่นึกว่าว่าว
แล้วก็ว่าวว่าวอีลุงล่ะ
ว่าวอีลุ่งก็เป็นว่าวอีลุ่งชื่อชื่อเดิมๆของมัน
เออ
บ่ลักษณะมันคือกันบ่
เออ
เหมือนกันไหมคล้ายๆกันไหมหรือว่ายังไง
มันคนละอย่างกัน
เออ เป็นยังไปหยิบยังออกจากกันนั้นก็ยังไม่
อืม
หยิบ
ถามแน่จ้ะ
เออก็แล้วคือเราหยิบมาเศร้าหยิบอันไหน
เย็บหยัง
ยิบยังไม่เศร้า
หยิบ
ยิบร่างแคร่บ่เรื่องอะไรแก้หนังบ่
มันมีมันมีแนวไตอยู่นี่เลยหยิบออกมา
อ๋อแนวไต่ นะครับท่านผู้ชมนี่แหละครับผมกับ ตาลุงนาดเนาะเพิ่นก็ได้ไปหันไปนี่เล็กๆน้อยๆก็จะมา ถามข้าวกันนะครับว่าเพิ่นคือไปไสคือบ่ได้มาเห็นเห็ดเข็มหวยคลิปเลยก็คือยังเบาขีดละเออติดสาว
อืม อืม อืม
อันนี้เนี่ยถ่ายว่าตรงๆเด้อ ก็เป็นรูปที่ติดสาวอยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่หรอก
เออได้ยินว่าไปพ้อผู้สาวแม่ฮ้าง
นิดหน่อยวะนิดหน่อย
นิดหน่อย
แม่หม้าย
เอานิดหน่อย
เออ
อืมบ่หลายดอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตรงเด้อ บ่ได้คนได้ยินอะไรหรอก
เออ
ไอ้สาวไม่ห่างนี่ที่เจ้าเบิ่งนี่งามบ่ เออเดี๋ยวคนบ่ได้ยินเลยบ่ได้ยินเพิ่นงามบ่
มันก็พ่อเบิ่งอยู่
มันบ่
เราไม่ห่าง
เอาเดี๋ยวเขาบอกกันสองคนเพราะว่าเพิ่น
อืม
สเปคเจ้าวะ สาว
ห้วย
คือบ่
เว้ากันกันเราก็เว้าดีได้ล่ะ
เขาคงยุดเขาบอกเขาไม่ได้ยินหรอกเขาไม่ได้ยินน้องเขาอันนี้เอาเขาตอบตอบกล้องแล้ว
อืม แต่ว่า เขามีผัวของเขาแล้ว
เฮ้ย stop กล้องนะ stop กล้องเลยนะ
อืม
โอเคนะโอเคอ่ะไอ้ที่นี่ไอ้ คือคือเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขา stop กล้องแล้วเอาที่ที่นี่เป็นผู้ไอ้ผู้ผู้สาวผู้นั้นเพิ่นเจ้าแอบมักโดนไป
อืม ห้วย ที่แรกก็ว่ามัน อ้าสาวนี่ คุยเอากันนะว่าซั่น
โอ้
มันส่งคือตัวแล้วว่าซั่นบัดนี้บาดนี้เข้าไปลึกๆถือกันกับพ่อใหญ่อองบัดนั้นขาม
มาว่า เขา โอ
พ่อ้ใหญ่อองเลยว่าเจ้าจะไปนี่เด้อนี่ผัวเขามานำเจ้าเห็นบ่
อืม
ผัวเขาก็นั่นเมียเล่าเมียอาจเด้ว่าซั่น
โอ้
เขา มาหากันเรื่อยอยู่เด้
บัดนี้สมมติว่า
นะ
แอบมาของที่ไปกี่เขาหลายเรื่องเลย
บ่บ่ถือว่ากับจีบเพราะว่าพ่อใหญ่อองมามาบอกก่อน
โอ้ บัดนี้หลังหลังจากได้เขาแล้วที่พาเขาเฮ็ดทำมาหากินอีหยังเนี่ย
มันก็มีอยู่หั่นล่ะคันนี้อืม
กระทำเวาขายบ่เรื่องนี้
<coughs> ก็มี เส้นทางสิไปอยู่ล่ะคือแต่ก่อนนี่โว้ยบุกบุกบ่กลางอย่างคักพุ่นล่ะ
นะ มาที่นี่ เมีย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 ที่เจ้าได้มาได้มันแต่ละคนนี่ ส่วนใหญ่เขาหนีเห็นปะ
มันเป็นของมันเอง มันเป็นมันสิเปิดสิไปมันก็ไปของมันเอง
เออ เขาหนีย้อนหยังได้ยินข่าวอยู่เด้
อืม
เขาหนีย้อนหยังก็ย้อนเฮ็ดวาวบ่
บ่บ่แม่น
หรือว่าไง พาเฮ็ดแต่วาวขายอะไรวะ
เขาว่ากินเบียร์หลาย
กินไปหลายเอา
เออ คันเซากินเบียร์ได้ก็สิ
แล้วเอาแล้ววาวเดี๋ยวฮัน
สิบ่หนีดอก อันนี้มันเป็นของโอ้ยเนาะยามหนาวจังเล่นเทื่อนึง
โอ้ย เห็นยายอาจแล้วบอกให้ฟัง
อืม
แล้วว่าโอ้ยพระที่นั่น ผู้สาวถึงเฮ็ดแตะวาวเด้อผู้สาวที่ไปคนนี้ไปเฮ็ดแตะวาวอยู่หันวันนี้ <laughs> เออนั่นยามหนาว
อืม เราเฮ็ดแต่ยามหนาว ยามลมหนาวมา
เพิ่นถนัดเรื่องวาว
อืม
เออเนาะ
อยู่บนก็ไปเฮ็ดอยู่พุ่นคือกันเด้
นะคือกันปะ
มันมันเป็นของมันเอง
ของมันเอง
มันเป็นของมันเองพวกมัน
เออมันเป็นน้ำช่วงน้ำวางมันเนาะ
เออมันเป็นน้ำจังหวะของมัน
เอานุ่มอาม
ฮะ
บ่แม่นเพิ่นได้ถ้าสมมุติว่าได้เมียใหม่ผู้ใหม่นี่เพิ่นเพิ่นสิเปิดฟาร์ม มิมเด้เพิ่นสิบ่ได้ไปหาน้ำทงน้ำทา
บ่ได้
พาพาเมียเลี้ยงมิม
บ่แม่นนะเท่าที่ได้ยินข่าวบ่แม่น
เลี้ยงผึ้ง บ่แม่นบ่
บ่
เปิดฟาร์มทอม
เปิดกระท่อมเขากระท่อมทำใจเนาะ
อืมตัวนั้นคือกว่า
มันปะ เดี๋ยวนี้เปิดฟาร์มทอมปะ
กระท่อมทำ
มันก็ต้องตั้งใจไหม
<laughs>
เออไม่ต้องเปิดหรอกครับผมใส่หย่ำเองหมดแหละครับผมต้องเลย
กินเป็นยาตัวแนวนี้
โอ้
มันเป็นยาดีพร้อม
นะครับท่านผู้ชมคือตาลุงนามันก็เป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมเนาะถ้าได้มาคุกกี้กับเพิ่นฮู้จากนิสัยเพิ่นจะเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมเนาะอ่ะโอเคครับเว้าโน่หัวมามวนกันไปซื้อหรอกครับจินาดซื้ออ่าได้ถามเพิ่นให้เพิ่นนี้ซื้อ นะครับผมเนาะ กะบ่ได้มีหยังหลายที่นี่มีหยังฝาก เอฟ ซี ท่านผู้ชมบ่
มีซ้ำนี่แล้วที่เว้าไปแต่มันสิเข้าบ่
อืม
คันบ่มีบ่มีวาวมาฝากท่านผู้ชมจัก
ทันละ วาวกับบ่มันบ่ทันทันได้ฮอดฤดูกาลของมันแท้ดอกตอนนี้มันเข้ากำลังบ่ทันออกห่วงซ้ำมันต้องรอไปอีก
อืม เอาจังซี่ เจ้าสารภาพต่อหน้ากล้องได้นี่
เออ
ที่เจ้าแอบมักผู้หญิงผู้หนึงเนี่ย บอกเขาบางเปียงการสารภาพกับเจ้าเนี่ยเป็นไงเอาสมมติว่า ตัวผู้หญิงคนนั้นอยู่ต่อหน้าเจ้าเอาที่เจ้าแอบมักอยู่เท่าทุกมือเนี่ย
เพิ่นสิ
อืม
แต่บ่เอ่ยซื้อหรอกบ่เอ่ยซื้อแต่ว่าสารภาพบอกแล้วเขาเบิ่งเอา
ว่าจั่งใด
<laughs> มันเว้ากันอยู่นี่เขาก็ฮู้เด้เขาเบิ่งโทรศัพท์อยู่ทางพุ่นเขาฮู้เขาฮู้เฮาว่าเฮาเว้าเรื่องเขาเด้
เขาเบิ่งกระซ้ำ เขาบ่ฮู้หรอกบ่แม่น เว้าถึงเขาจังไดเฮาบ่ได้เอ่ยชื่อเขา แล้วเขาสิฮู้ว่าว่าเจ้ามักผู้ใด
ก็บ่ได้เอ่ยชื่อดอกว่า แม่น
เออเอา
เออแม่นตัวนี้
สารภาพเบิ่งเอาเอาโอเคหนึ่งสองสาม
อืม
action
อืม ผู้มักอีหลีก็พู้นแล้วอยู่มุกดาหารพู้นแหล้ว <laughs> บ่นี่แม่นผู้นี้เลยล่ะ
เดี๋ยว
เขาก็
เจ้านี่หลายใจเด้อเจ้า
เอาไหม
ฮะ
เอาไหมเดี๋ยวขออยากจะเว้าเด้อ
อืม
เอาผู้ที่แอบมักจะผู้กุหาเนี่ยแต่เขาไม่ได้เอ่ยชื่อเขา
โอ้
เขาเขาเขาสิเอาต้องให้เขาหัวเอ้ยเพราะยิ่งมักขอยบอกเขาว่าเข้าใจผิดเอาเจ้าทุ่งว่าเขามักเจ้าขอยไม่ได้เอ่ยชื่อเจ้าแหมแม่นบ่ล่ะ
แม่น
เอาสิ บอกสารภาพบอกรักเขาเนี่ยว่าที่เจ้าแอบมักเขาเนี่ยสารภาพเบิ้งว่า จากความในใจเจ้าเนี่ยสารภาพเบิ้งเอาหนึ่งสองสาม
อืม
กล้าสารภาพคือบ่าวเขียดบ่
เอาบอกเลย
คันบอกเลยมันก็บอกว่าได้มันเป็นแค่ผู้บ่าวผู้สาวกันซื่อๆแหม
โอ้
มันมาจั่งซั้นเด้
บ่ได้ไปไสสุความเขียดไว้เด้เจ้านี่
ย มันเว้า ให้บอกให้บอกสารภาพความในใจเจ้าว่าที่เจ้าแอบมาเขานี่จังใดไหนคือเจ้า
เอาสมมุติสมมุตินั่นแหม
เออสมมุติซื่อๆแหม
เออ
สมมุติบ่
สมมุติซื่อๆเออ
อืม
เอาแบบสมมุติ
ที่ที่เจ้ามักมักสาวอยู่ผู้หานี่แหมสมมุติ
เว้ากับเขาว่า
อืม
ซื่อๆเอา
จั่งใดสมมุติ
อืม
เอาหนึ่งสองสามอยากที่บอกบอกกับเขาในหนึ่งสองสาม
อืมอ๋อ
เออ
คือผู้สาวคนนั้นถามผู้นี้คิดแต่ที่แรกก็คิดว่าเอ๊ะ
ตกลงมันเราเรื่องหรือหรือที่บอกสารภาพเขาดิ
<laughs>
เจ้าเบิ่งข่อยเด้อเบิ่งเด้อ
ปอตอบบ่ได้คือกันแนวมันมาส่ำนี้เนาะ
อ่าสมมติว่าสมมติ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งดูว่าเพิ่นสิสาธิต
ขอ สาธิตเบิ่งเด้อไม่ได้ท่องจันทร์ดิ
เออ
ผู้สาวนี่นะข่อยสิบอกตรงๆเด้อข่อยหลงมักเจ้าอยู่ดิแอบมักมาตั้งโดนนั่นล่ะ
เออ
เออแต่ว่าเสียอย่างเดียวเด้อเจ้าเฒ่าโพด <laughs> คือเว้าหยอกเลยซื่อ
อืม
เออเอาแบบนี้แหมเอาหนึ่งสองสาม
อืมก็คิดมักอยู่แล้วที่แรก
คืออยู่
<coughs> มันก็ไปบ่ได้ดอกคันลักษณะแบบนี้ที่แรกก็ห้วยไปหอบหญ้าซอยเขาพุ่นเลยเว้ยเจ้าจังซี่แหละ
โอ้
อืม
อ๋อ
บ่หนุ่มอาม
อืม
เทื่อหนึ่งเห็นพญานาคเราไปหาผู้สาว
แม่น
คือคือจั่งสิไปไปเว้าจีบเขาล่ะ
แม่น
ไปไปที่แรกเราไปเว้ากับเขาว่าเอ้าผู้สาวเจ้าอั่นเจ้ามีลูกแล้วบ่เจ้าคือผู้งามแท้บัดนี้
อ่า เออ เออ
ข้อยอั่นคือจั่งซี้แหม
อืม
ข้อยอั่นเจ้ามีเงินให้ข้อยยืมจักร้อยบ่
<laughs> บ่บ่ได้เว้าแนวนั้นเด้ออยากอายเว้า
เอ้า มันได้ยินเจ้าเว้าอยู่
บ่ได้เว้าจังไดข่อยได้ยินเจ้าเว้าอยู่
<laughs> บ่บ่ได้เว้า
<laughs> เจ้าเลยบ่กล้า
ได้ยินได้ยินไอ้ผู้ที่เจ้ามากับเพิ่นเว้าให้ข่อยฟังอยู่
อืมบ่แม่นบ่มีดอก
เออเออ
เออแต่แท้นี่ไปล่อยืมเงินเขาตั่ว
บ่มีจังไดเพิ่นเว้าให้ฟังฟังแล้ว
มีแต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นถูกเลขแล้วเอาเอาใครให้ค่าไปหอบหญ้าซอยนั่นเอาไปถอนไปแก้เด้อพะ
เออ
ว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นเว้าเพิ่นเว้ากับเจ้าแบบนั้นบ่
นะ อืม
แต่เพิ่นเว้ากับข่อยอีกแบบนึงบอกกับว่าฟินอีกแบบนึงบัดนี้นี่
เอา คือพลิกคือ
เออ
ก็เลยว่า
พลิกล็อกไว้จังซั่น
นี่พลิกล็อกว่ามันมาถามว่าห้อง
เอามาวินคือรู้ความลับน้องบามคือรู้วะ
จักจักลอยนึงได้บัดนี้
เป็นจั่งเป็นมาญ้องมาล่อย่องว่าเราผู้งามบัดนี้สิมาล่อยืมเงินเราบัดนี้
เออ
<laughs>
เออ
โอ้
บัดนี้รู้ว่าเพิ่นว่าจั่งใดเจ้าไปหาคนมาค้ำเจ้าเห็นบ่เขาไปกู้ ธกสเขาหาคนค้ำหาคนมาเด้อ
ยืมก่อนยังแต่มีคนขับอยู่บอก
บ่แหล้วให้กันซื่อๆก็ได้เนาะ
อืม
<laughs> เห็นลอยไหม
เออเพิ่นก็เลย
เออ
บ่ผู้สาวล่ะเพิ่นก็เลยปล่อยโบกใส่พญานาคเออ
อืม
อืม
เพิ่นเพิ่นหยอกเพิ่นเล่นซื่อ
เพิ่นหยอกหยอกกันเล่นเนาะ
อืม
แต่ว่าเรื่องนี้ของจริงครับที่ผมสิบอกต่อไปนี้มีผู้ผู้ถือว่าบรรจบครับ
อืม
กู้เงินน้ำอามในอาวิน
อืม
อืม
ถึงขั้นที่เอาเนี่ยมาจำถึงขั้นที่เอาโฉนดด้วยเด้
อืม
อืม
ก็เลยว่าเอามาจบตกลงที่กูตัวรับโฉนดเขาบ่รับอยู่ก็เลยว่าสิ
อืม
เอาไปในตัวกูไหนกูห้าสิบพอดีห้าสิบบาท
อืม
ถึงได้เอาค่าโฉนดมาจำมาจำไหม
กู้ห้าสิบบาทไหม
เออก็เลยว่า เอาสิวันจบไปหาคนค้ำมาสองคน
อืม
อืม
ห้าสิบบาทคำสองคน
ค้ำสองคนนะเออถ้าว่าเท่าตัวนี้หาสิบบาทจะมาใจดิ
เออ
เออ
ดอกขึ้นกันเป็นแถวเลยนี่
อืม
ดอกสิดอกดอกสิบ่หลายกว่ายืม
ดอกก็ได้ก็
อืม
หยอกแก้เด่นนั่นคือหยอกหยอกเล่นหยอกเล่นซื้อพ่อเด็กหัวเด็กมวนกันนะครับท่านผู้ชมเนาะ
อืม เออ
ทีมงานทีมงานนะ
พ่อเด็กมีหยังกันซื้อนะครับท่านผู้ชม
สร้างท่าสี
เออ
สร้างเฮ็ดเทียนอยู่นี่แหละหยอกเพิ่นเล่นซื่อๆดอกครับ
อืม แม่นครับกันกันบ่ให้เพิ่นไข้เครียดให้เพิ่นนอนง่วงนอนนะครับ อ่ะท่านผู้ชมครับบ่ได้มีหยังหลายเนาะ
ครับ
แต่ว่าผู้งามเดิมปะ
ก็พอเบิ่งอยู่
อ๋อ
บ่ถึงว่างามคือ
อืม
ดาราหนังดอก
อืม
แต่ว่าผู้อยู่มุกดาหารนี่งาม
มันบ่
งามงามจนว่า
มีผู้สาวอยู่หลายหม้องเด้อ
คันถือ ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนี่สิซื้อรถขี่ไปเลยไปหาเลย
ปาด
โอ้
ใจง่ายใช่ปะ
เพราะว่าได้เว้ากันไว้แน่อยู่
อืม โอ้เดี๋ยวกองนะอะไรมาขอเบอร์ผมขอเบอร์เขาบ่
ได้ คันแม่น คันแม่นรถบ่ฟ้าว ไปเที่ยวลาวมื้อนั้นน่ะสิได้เบอร์โทรเลยว่าซั่นเถาะ
เซ็ตเจ้าเล่นมา
สิได้เบอร์โทรเลยเขาเว้าดีดี
คันรถบ่ฟ้าวสิย่างก่อนเลยแม่นบ่
อืม
ไม่นะเราว่าฟังสัญญาณก่อน
แม่น คันรถบ่ฟ้าวนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวผู้สาวเพิ่นฝาก
ได้เบอร์โทร
อ่า
พญานาค
ฮะ
ผู้สาวเพิ่นฝากมาหวังสิแหม ไอ้มาวิน ไอ้ตกลงพญานาคเพิ่นหาคนค้ำได้ไปพะนะ
อืม
อืม
คันหาคนค้ำหาคนได้แล้วให้เพิ่นมาหาเด้อนะ
อืม
อืม
เจ้าหาคนค้ำได้ไปเพิ่นฝากมาถาม
เนาะ
เด้ผู้สาว
โอ้
อืม เอาบ่ได้มีอย่างไร <laughs> คือนั่นแหละ
<laughs>
คนคนคนไปบ่ออกบ่ได้แล้วไปตื้อแล้วนะครับ
เออ
อืม
เอาท่านผู้ชมครับวันนี้ก็หนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับกับทางช่องมาวินป้าต่อยนะครับก็
ครับผม
ถ้าเขาว่าจะว่างามไปเนาะ
อืม
บางส่งเนาะ คือเนาะ โทอีมาคือวะ ในใจเจ้าไหม
บ้านหนองขามบ่
เออแต่ถ้าเจ้าบันไดก็ถ้าเจ้าคือ
โอ้มุกดาหารนั่นงาม
เออแต่บันไดครับ
เออมีหลาย
บ้านหนองขามบ่ปานใดดอก
อ๋อ
ถามเราต้องระบุ
มันเกิดโดน
ก็คือ
เล่า
ก็คือโอเคไหม
อืม
โอเคนะครับท่านผู้ชมก็เป็นประมาณนี้ครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะตัวต้องมีเนาะ บ่
อืม
อืมครับ
บ้านหนองขามนั่นคือจังเว้าไปว่าหั่นล่ะ
โอ้
พ่อพ่อไปวัดไปว่า
เออ
แต่แต่ว่ามุกดาหารนี่สุดยอดผู้หญิงน่ะ
โอ้
เดี๋ยว
หุ่นดีพร้อม
อืม
คันคัน ถ่ายคลิปคันสิปิดอีหลีกะ เลขที่มักในใจว่างหันที่ไปเห็นมาตัวใดก่อน
คือ
เจ็ดเก้าสาม
ครับอะไร
สี่หก
เจ็ดเก้าสาม
กับสี่หก
นะครับ
ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับกับบ้านดอนขาม
หือ
อ้าวโมเมนต์ตอนคอยเลยเคิมเห็นปะเออนั่นละเอาตามนั้นนะครับท่านผู้ชมนะก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเพราะว่ามันดึกมันมืดแล้วนะครับก็ต้องพ่อใหญ่นาฏเนี่ยก็จะได้ไป ไปย่ำท่อมนะครับก็ได้ไปย่ำท่อมเหมือนเดิมเอาจะไปนั่นปะ
หืม
หลังจากปิดกล้องแล้วย่ำท่อมอยู่เนาะ
บ่
บ่ย่ำแล้วนะ
กินข้าวนอน
เอากินข้าวนอนนะครับท่านผู้ชมเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอให้โชคดีนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับผมสวัสดี
ครับ
ครับสวัสดีกับ
ครับ
เอฟซี
ครับ
ทุกๆท่านเลยนะครับ
ย่ำ ย่ำย่ำเหมือนเดิมนะ
อืม
ย่ำนะ
ตื่นขึ้นยามเช้าพุ่นแหล้ว <laughs> จังยำยามนี้กิน